ดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาทำแหนมเอ็นไก่ให้ดูจ้า แหนมเอ็นไก่ เราซื้อเอ็นไก่มานะคะ เอ็นไก่จ้า ซื้อมา3แพ็คนะคะ ราคาไม่เท่ากันนะคะ ราคาแล้วแต่น้อยแล้วแต่มากนะคะ อันนี้39เหรียญ1เซน อันนี้39เหรียญ6เซน ส่วนนี้ก็38เหรียญ2เซนนะคะ ซื้อมา3แพ็คจ้ะ ซื้อมา3แพ็คจะทำเยอะหน่อยเอาไว้ แช่ตู้เย็นไว้กินนะคะทำแหนมจ้าแหนมเอ็นไก่นะคะ สูตรนี้ ทำพอเป็นแล้ว เราจะไปทอดนะคะไม่ได้กินดิบนะคะ ทีนี้เราจะมาทุบกระเทียมก่อน กระเทียมใช้ประมาณ1ถ้วย ใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ กระเทียม ทุบซะก่อนกระเทียมนะคะ เรามาทำกระเทียมสับก่อนจ้า กระเทียมสับก่อนนะคะ ใส่กระเทียมเยอะหน่อย กระเทียมไม่เยอะมันก็ไม่เป็น เราจะใช้สูตรผงนะคะ สูตรผงแบบสำเร็จรูปนะคะ ซื้อแบบผงมา ผงทำแหนมอะ ผงทำแหนมเราจะมาทำแหนม ตอนนี้ทุบกระเทียมก่อนใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ ทุบกระเทียม ใส่กระเทียม เราจะมาสับกระเทียมนะคะ สับกระเทียม ใส่กระเทียมเยอะหน่อย ใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ มันจะได้เป็น สูตรนี้เป็นสูตรเอาไปทอดนะคะ ไม่ได้กินดิบนะคะ กินดิบไม่ได้นะคะ เอ็นไก่จ้า เอ็นไก่ เอ็นไก่ แหนมเอ็นไก่ เอาไปทอดก่อน สูตรนี้จะไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่จะเราใส่ผงสำเร็จรูปก็โอเคแล้วนะคะ ใส่พริกไทยไปหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่ กระเทียม พริกไทยกระเทียมแค่นั้นนะคะ โอเคเรามาสับก่อน สับกระเทียมก่อนนะคะ สับกระเทียมให้ละเอียดเลยจ้า ใส่กระเทียมถ้วยหนึ่งอะ เวลาไปทอดมันจะได้หอมๆนะคะ เที่ยวก่อนทำ อร่อยมาก เขาเรียกอะไรล่ะ จะพูดก็นึกไม่ออก <laughs> จะพูดดันนึกไม่ออก กระดูกหมูอ่อนอ๋อเที่ยวก่อนทำกระดูกหมูอ่อนจ้ะอร่อยมาก กระดูกหมูอ่อน ทำไว้ประมาณ 4-5 วันแล้วก็เอาไปทอดอร่อยมากกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวพริกขี้หนูแล้วก็ผักสดอร่อยมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ไว้ในถ้วย เราจะใช้แบบผงสำเร็จรูป จะได้ง่ายๆนะคะ ผงแหนมสำเร็จรูปจ้านะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะเราเพิ่ม กระเทียม เกือบ1ถ้วยนะคะกระเทียมนะคะไม่ถึง1ถ้วยนะคะแล้วก็ผงแหนมแล้วก็เราจะใส่พริกไทยเข้าไปด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาล้าง อันนี้เลยจ้า ล้างเอ็นไก่ล้างน้ำให้แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำซะก่อนนะคะ อย่าให้มันเปียกนะคะเปียกไม่ได้นะคะ ล้างน้ำแล้วก็เอาไปสะเด็ดให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อน เอ็นไก่นะคะเราล้างน้ำก่อนจ้า เดี๋ยวรอให้มันละลายก่อนมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ล้างน้ำรอให้ละลายก่อนแล้วทิ้งไว้สะเด็ดน้ำแล้วเอากระดาษเช็ดให้มันแห้งซะก่อน ล้างน้ำอุ่นซะก่อนเอาน้ำอุ่นที่บ้านมีน้ำอุ่นนะคะอันนี้น้ำอุ่นใช้น้ำอุ่นล้าง ก็จะไวละลายไวนะคะ อันนี้ได้ประมาณ2 โลเนี่ย ได้ประมาณ2 กิโล แหนมเอ็นไก่จ้า ทำแหนมเอ็นไก่นะคะ เอาไปทอดอร่อยอร่อย กินกับข้าวเหนียว ผักสดพริกขี้หนูเข้า เดี๋ยวรอให้มันละลายกว่านี้ก่อน ล้างน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นล้าง โอเค รอให้ละลายก่อนจ้า รอให้ละลายก่อนนะคะ มาจะพอสะเด็ดน้ำดีแล้วเราก็จะมาทำเลยนะคะ เอ็นไก่เทลงไป ตามด้วย ผงแหนม ใส่หมดไปเลยนะคะ ผงแหนมจะเราใส่ไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกไทย ใส่ผงแหนมเข้าไปใส่พริกไทยเยอะหน่อย พริกไทยประมาณนี้ กระเทียมสับ เราจะใช้เวลานวดประมาณสัก10 นาทีนะคะ นวดสัก10 นาทีจ้ะ ขยำขยำสัก10 นาที ขยำจนมันเข้าเนื้อนะคะ ใส่ถุงมือจ้ะ ใส่ถุงมือนะคะ นวดสัก10 นาที ให้มันเข้าเนื้อ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็ต้องใช้เวลานวดประมาณสัก20 นาทีถึง25 นาทีนะคะ อันนี้เป็นเอ็นไก่ ก็จะใช้เวลานวด10 ถึง 15 นาทีนะคะ ถ้าทำได้นะคะ อันนี้ก็จะนวดประมาณสัก10 นาทีก็โอเคแล้วจ้ะ นวดไปก่อนนะคะ พอนวดเสร็จเราก็ใส่กระปุกไว้ประมาณสัก 4-5 วันถึงจะเปรี้ยวนะคะ ประมาณสัก 4-5 วัน เพราะว่ามันเป็นเอ็นไก่ มันก็จะเปรี้ยวช้าหน่อย เริ่มมีน้ำออกแล้วนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือไป1ช้อน ใส่เกลือไป1ช้อนพอเดี๋ยวตอนทอดเนี่ยเราจะใส่แป้ง เราจะใส่แป้งที่มีรสชาติแล้วนะคะ เราก็ไม่ใส่เกลือเยอะนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียวพอ พอเดี๋ยวตอนทอดรอให้มันเปรี้ยวก่อน แล้วทีนี้ตอนทอดเราก็มาใส่แป้ง ใส่แป้งเข้าไปอีกแป้งก็จะมีรสชาตินะคะ รสชาติมันมีรสชาติอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่เกลือเยอะ ขยำขยำเข้าไว้ ขยำไปอีกจ้ะ ขยำจนกว่าจะเข้ากับเนื้อไก่นะคะ เวลาทอดเราก็ใส่แป้ง ใส่แป้งที่มีรสชาติเขาปรุงรสชาติมาแล้วนะคะ แป้งนะคะ ก่อนจะทอดเราก็คลุกแป้งเข้าไปแล้วเอาไปทอดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ โอเค ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณสัก 4-5 วัน โอเคจ้าได้1กระปุกพอดีเลยนะคะ โอเคจ้า นี่จ้ะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก 4-5 วัน โอเค